เศร้าอีหมิวซึมเศร้าอีหมิวซึมเศร้าของอีหนูไว้
ท่านอนุทินชาญวีรกูล สี่ร้อยยี่สิบสาม นายสุชาติ ชมกลิ่น
ท่านอนุทิน ชาญวีรกูลอืม
รักความ
กูขอให้มึงซึมเศร้าร้องไห้ในสภาอีกเยอะๆนะอีหมิว
ศาสตราจารย์พิเศษชัยเกษมนิติสิริ
ประการแรกเลยนะครับ การหัวเราะขบขันของพิธีกรทั้งสามท่านนี้ในรายการ ผมไม่เข้าใจว่าความทุกข์ทรมานของคนอื่น อาการเจ็บป่วย ด้วยอาการซึมเศร้าของใครสักคนหนึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าตลกตรงไหน มันเป็นเรื่องที่น่าหัวเราะตรงไหน ประการต่อมาเลยก็คือทุกวันนี้มีหลายฝ่ายทุกภาคส่วนทั้งเอกชนเองก็ดีภาครัฐเองก็ดีสื่อหลัก สื่อรองอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ เขาพยายามจะสื่อสารว่า การติดป้ายตีตราหรือการ make fun อาการเจ็บป่วยด้วยสุขภาวะทางจิตอะไรบางอย่าง มันคือสิ่งที่ควรจะหายไป การหัวเราะกับความเจ็บป่วยของใครสักคนหนึ่งคือสิ่งที่ควรจะหายไป และนี่ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วครับ การสื่อสารที่ทำให้มีการแปะป้ายตีตรา มันจะทำให้คนไม่กล้า ไปปรึกษาสุขภาพจิต มันจะทำให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาช้าลง ผมไม่แน่ใจว่าคุณคำผการู้ไหมว่าโรคซึมเศร้าไม่แบ่งแยกพรรคการเมือง ไม่แบ่งแยกอุดมการณ์ทางการเมืองครับ โรคซึมเศร้าไม่แบ่งแยกว่าคุณจะสีผิวไหนเชื้อชาติอะไร